ในสิ่งที่เราจะนำไปใช้ พวกเราพึงระลึกอยู่เสมอว่า เราคือตัวแทนนักเรียน เราคือตัวแทนโรงเรียน ที่จะต้องมาขับเคลื่อนเป็นแกนนำ ทำอย่างไรยาเสพติด จะไม่มายุ่งเกี่ยวกับเรากับครอบครัวของเรา กับคนที่เรารัก เชื่อมั่นว่าพวกเรารู้ สิ่งที่ควรไม่ควร ก็ วันนี้อากาศร้อน ร้อนพอสมควร เพราะนั้นการที่เรามาอยู่ร่วมกันในรอบเสาธงเช้า เป็นการฝึก ที่เราจะต้องมีความอดทนมาอยู่ร่วมกัน ดูความ มานะอดทน กล้าคิด กล้าพูด กล้าแสดงออก คนจะเก่งสักเพียงไหน ถ้าไม่คิดไม่พูด ไม่แสดงออก ไม่ช่วยเหลือตัวเอง ไม่ช่วยเหลือกลุ่ม ไม่ดูแลโรงเรียน ก็ไม่มีความหมาย ไร้ความหมาย วันนี้ก็ขอฝากให้เราได้มุ่งมั่นนะครับทำให้สำเร็จ ก็มีความเชื่อมั่นว่า พวกเราจะสามารถทำได้ เช้านี้ก็พบกับพวกเราเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ติดเผื่อเพื่อนในที่ติดเข้าไปให้ด้วยเผื่อเพื่อนด้วยที่เราสู้ ใช้พื้นที่ ใช้พื้นที่ เอาเงียบครับไปบ้าน มานั่งดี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  มานั่งดี
วัตถุประสงค์ หลักๆเพื่อ ให้ทุกคน ขยายให้มันได้ความหมายกว่านี้บ่แบบเว้าให้มันเป็นอันนั้นแหมเป็นหัวข้อย่อยๆ ให้มันย่อกว่านี้เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม
ฮะ อ๋อ
นักเรียนนะคะสามารถเขียนเป็น mind mapping ได้นะคะครูก็ลืมบอกเรื่องนี้ไปนะคะเขียนชื่อโครงการ แยกออกมาเป็น mind mapping ได้นะคะ ดูว่าโรงเรียนเรามีเรื่องเด่นเรื่องอะไรนะคะ เราสามารถมาตั้งเป็นชื่อโครงการได้นะคะ
เราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนบ้านถ๋ำแข้วันนี้จะมานำเสนอ เรื่องโครงการนันทนาการต่อต้านยาเสพติดค่ะ หลักการและเหตุผลนะคะ 1. ต้องการให้เด็กและเยาวชนห่างไกลยาเสพติด 2. ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 3. การทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อความสามัคคี วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้ทุกคนมีกิจกรรมร่วมกันและเพื่อให้ทุกคนห่างไกลจากยาเสพติด 2 นะคะ เพื่อให้เยาวชน ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนเอง เป้าหมายของโครงการนะคะ 1. เชิงปริมาณ มีกิจกรรม 2. เชิงคุณภาพ เด็กและเยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ วิธีการดำเนินงานนะคะ 1. ประชาสัมพันธ์ 2. ดำเนินการการทำกิจกรรมนันทนาการ 3. สรุปการดำเนิน การกิจกรรมและก็มอบรางวัลแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม สถานที่นะคะ โรงเรียนบ้านถ๋ำแข้งบประมาณ 30,000 บาทโดยประมาณ ระยะเวลาการทำกิจกรรม 1-2 2-3 วันโดยประมาณ ผู้รับผิดชอบคณะครูโรงเรียนบ้านถ๋ำแข้พร้อมคณะกรรมการสภานักเรียน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ สถานศึกษา อบต รพสต ถ๋ำแข้ การประเมินผลการออกแบบสอบถามกิจกรรมของผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ผลคาดว่าจะได้รับนะคะ 1. เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 2. ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ความรู้วิธีการต่อต้านยาเสพติด 3. ลดการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชนและสถานศึกษา ขอบคุณค่ะ
สมบูรณ์
กล่อมประสาทกินแล้วนอนหลับดี แล้วตาเยอะ เป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนบ้านถ๋ำแข้ ยาเสพติดประเภทหลอนประสาทและกล่อมประสาท ประเภทที่ 4 หลอนประสาท มีเฮโรอีน LSD DMT เอสดารี เมลัสมอร์นิ่งโกลรี่ต้นลำโพงเห็ดเบาบาง ประเภทที่ 5 หลอนประสาท กัญชากระท่อมเห็ดขี้ควายวัชพืชต่างๆ
ในฐานนี้นะครับเป็นฐานปาเป้านะครับ โดยจะให้พวกเรา แบ่งทีมออกเป็น2ทีม โดยจะแข่งขันกันจะได้ลูกดอกทีมละ1คนนะครับนะ คนละ1ดอกนะครับ ในส่วนนี้นะครับให้เราแข่งขันกันโดย แต่ละคนโยนใส่เป้า กระดานนะครับให้ได้คะแนนเยอะที่สุด แล้วก็เอาคะแนนมารวมกัน แข่งกัน3ใน5ถ้าทีมไหนได้3รอบก่อนทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ
ฟังฟัง
รอบที่1นะ เอาให้นะครับนะใจเย็นนะรอบที่1นะให้พวกเราโยนแล้วก็นับคะแนนบวกกันเองนะ ก็คงจะบวกไม่ยากเนาะจากที่ดูการโยนแล้วนะครับ เล็งให้มันแน่นๆนะครับเอารอบที่1พร้อมเริ่มลูก แปดหนึ่งแล้ว
เวลา2 นาที
เอารวมคะแนนลูกรวมบวกคะแนนนี้
ได้เท่าไหร่
10 ต่อ 10 ต่อ 4
ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปไปเข้าไป ไปเข้าไปเข้ามาแล้วมาปูเท่านี้
ตกซะ ตกซะหน่อย
โอ้ยเรื่องอันมัน
ทำเองคิดเองทำเอง ทำเอง เหลือ2 นาที
เอาเลย
เหลือ2 นาที
กูจะได้ดิ
2 นาที อย่าลืมพรมนะครับพรมวิเศษอย่าลืม ของสำคัญนะครับ เอามา
กูว่าบ่หอดคุณเนาะ เข้าป่า
มามา
พวกนี้มาเข้าป่า
มามา
แบบตัวกูเลยหัว
20จับเวลานะครับจับเวลา อาจารย์เฉลิมพัฒน์จับเวลาอยู่
ตัวไกลๆก็มาแขนของดิเนาะ
มามามา10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือชื่อเลือขอสู้ศึก
ตอนนี้
ทุกเมื่อ
หลังจากจุดเทียนเสร็จแล้วนะครับ ให้ ลูกเสือ เนตรนารี ทำสมาธิแล้วก็เพ่งไปที่เปลวเทียนของเรานะครับ
ขอ ฝ่าฟัน
ตั้ง
พ้องภัย
ต่อความยากลำบาก ถึงแม้จะเอาชีวิตเข้าแลก ด้วยน้ำใจอันสูงส่งของบรรพบุรุษเรานั้น ขอให้พี่น้องลูกเสือ ทุกคน ได้ก้าวออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าว ด้วยความสำนึกในพระคุณนี้ หลักสูตรลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ประจำปีพุทธศักราช 2565 ขอตั้งปฏิญาณต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และพระบรมรูปรัชกาลรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า ข้อหนึ่ง
รายงานโรงเรียนที่ผ่านการอบรมโครงการค่ายลูกเสือเยาวชนต้านภัยยาเสพติดกับทักษะการดำเนินชีวิตตามลำดับดังต่อไปนี้ 1. โรงเรียนบ้านบกหนองคำน้ำ 2. โรงเรียนบ้านขามเตี้ย 3. โรงเรียนบ้านโพนเมือง 4. โรงเรียนบ้านหนองเต่า 5. โรงเรียนบ้านโนนหินแร่ 6. โรงเรียนบ้านคอนสาย 7. โรงเรียนบ้านบ่อหิน 8. โรงเรียนบ้านพ่อ 9. โรงเรียนบ้านหนองบัว
จับมือครับ
โรงเรียนบ้านกุศกร โรงเรียนบ้านนาพิน โรงเรียนบ้านเป้า โรง
ขวามาซ้ายขวาขึ้นครับ โอเค ซ้ายหัน ซ้ายสั่งครับซ้ายหัน โอ้ใส่แล้ว ยกมือไหว้ยกมือไหว้พระก่อน